Vios เข้าใหม่ล็อตใหญ่ๆ 14 คันครับคุณผู้ชม EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะฮะเข้ามาเพิ่มอีก 4 คันนะครับนี่ตัวท็อปสุดมีมาอีกแล้วนะครับใครกำลังหา Vios ตัวท็อปสุดเอาไปขับคุ้มๆหล่อๆแบบนี้มาเลยนะฮะไมล์ 93,000 โลนะครับนี่รุ่น J นะฮะรุ่น E นะครับและคันนี้ดูนะฮะรุ่น J ไมล์ 82,000 โลคันนี้ราคาน่าจะถูกน่าจะผ่อนอยู่เพียง 5,400 5,600 แค่นั้นนะครับคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าจุใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวมีต่อ EP ที่ 3 เพราะว่ายังเข้ามาอีก 8 คันนะครับวันนี้มีคันไหนน่าสนใจบ้างตามกันไปดูคลิปนี้ต่อให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะฮะที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมนะฮะ Vios มือ2นะครับ และพบกันกับผมบิวพิยศอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาในคลิป EP ที่2นะครับสำหรับVios ล็อตใหญ่นะครับเข้ามา 14 คันนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่2นะฮะเข้ามาเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เข้ามา 2 คัน วันนี้เข้ามาอีก 4 คันนะครับเป็นทั้งหมด 6 คันแล้วคุณผู้ชมฮะที่เข้ามานะครับแต่ยังมีเหลืออีกเพียบเลยนะครับทั้งหมด 14 คัน วันนี้มีให้ดูแล้ว 6 คันนะครับ ยังเหลืออีก 8 คัน คุณผู้ชมที่จะได้รับชมกันต่อจากนี้นะครับ ติดตามไว้ได้เลย กดติดตาม กดหัวใจแจ้งเตือนกระดิ่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมีอีก 8 คันให้ดูนะ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมด 14 คันนะฮะ วันนี้ 4 คันนี้ประกอบไปด้วยนี่เลย ไฮไลท์สุดๆเลย ราคาน่าจะค่อนข้างจะถูกเลยคันนี้นะครับ ทะเบียน 7463 นะฮะ เป็น Vios นะครับ 1.5 รุ่น J นะฮะ ปี 19 นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ข้อดีของคันนี้คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ข้อดีคือเลขไมล์ 82,000 โลคุณผู้ชมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น J นะฮะ รุ่น E นะครับทางด้านนี้ หรือว่ารุ่นท็อปสุดนะฮะ ตัวนี้นะท็อปสุดเลย เป็น 1.5 High ปี 2019 จด 20 นะครับ ทะเบียนตามนี้ 8 6860 นะครับ เลขไมล์คันนี้ 90,000 กว่าโล รู้สึกจะ 93,000 โลนะ ผมเพิ่งขับกลับมาเมื่อกี้นี้เอง ผมก็เลยยังไม่ได้ดับเครื่อง รอพาพี่ๆชมกันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ 4 คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ช่วงล่างตัวเดียวกันนะฮะ ต่างกันที่ตัว High หรือว่าตัวรองท็อป แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็นดิสเบรก4ล้อ ส่วนตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นดิสเบรกแค่คู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกแค่นั้นเอง ที่เหลือเครื่องยนต์ Dual VVTi เหมือนกันนะครับ 1,500 ซีซี 1.5 ลิตร เพราะฉะนั้น แล้วแต่นะฮะแล้วแต่คุณผู้ชมตัดสินใจนะครับ อย่างคันนี้ผมตีประเมินราคาเนี่ยทุกคันเลยยังไม่มา แต่ผมคร่าวๆก่อนได้เลยว่าจากประสบการณ์นะครับ รุ่น High ตัวท็อปสุดฝั่งนี้นะไมล์ 90,000 ราคาจะอยู่ที่ 389,000 ถึง 399,000 ราคาไม่น่าเกินนี้นะครับ แต่กลับกันนะครับ ทั้งที่มันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันช่วงล่างเหมือนกันนะครับ แต่การดีไซน์ความทันสมัยเนี่ย รูปโฉมความโฉบเฉี่ยวอาจจะน้อยกว่ากันนิดหน่อยก็คือตัวเริ่มต้นฝั่งนี้ แต่ราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหายกันไป เกิน 50,000 แน่นอนนะครับคันนี้เจ้านายผมนะผมเดาใจไว้เลยว่าน่าจะขายประมาณ 319,000 329,000 เพราะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับมันจะทำให้รถคันนี้ผ่อนอยู่งวดละประมาณ 5,400 กว่าบาท 5,600 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับใครหารถ Vios นะครับเกรด A นะฮะ มือเดียวจากป้ายแดงนะครับเป็นรถหน่วยงานทุกคันเลยนะทั้งหมด 14 คันเนี่ยเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกคันตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับมาให้คุณผู้ชมรับชมกันภายในคลิปนี้ คลิปนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ EP แรกใครยังไม่ได้ดูย้อนหลังไปดูนะครับก่อนคลิปนี้คลิปเดียวเองผมทำ EP แรกไว้เข้ามา 2 คันเป็นรุ่นรองท็อปตัว mid 9ไมล์90,000นะครับกับรุ่น High นะฮะตัวท็อปเหมือนกันไมล์69,000 โลย้อนกลับไปดูได้นะครับวันนี้ไมล์90,000 ตัว High มาให้รับชมเหมือนกันเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ผมคร่าวๆไว้ว่าคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 319,000 ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณ5,400 บาทนะครับไม่งั้นก็อยู่ประมาณสักไมล์มันน้อยนะอาจจะขยับไปเป็นที่ 329,000 ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ 5,600 เป็นรถที่เรียกว่าจับต้องได้นะครับเดี๋ยวพามาไล่ดูขออนุญาตพาไปดูตัวท็อปสุดก่อนนี่สตาร์ทเครื่องไว้นะครับตัวท็อปสุดนะครับวันนี้เข้ามาอีก1คันนะทะเบียนตามนี้6860นะครับ Vios 1.5 รุ่น High ปี 19 นะครับเลขไมล์ 93,000 โลฮะราคาตั้งขายเนี่ยยังไม่แน่ชัดแต่ผมคร่าวๆไว้ว่าไม่เกิน 399,000 บาทเพราะฉะนั้นมันจะฟรีดาวอยู่ผ่อนประมาณ 6,600 บาทถึง 6,800 บาทประมาณนี้นะครับสำหรับ Vios รุ่น High เดี๋ยวพาดูผิวพรรณรอบคันก่อนนะฮะตัว High คือตัวท็อปสุดล้อแม็กเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขามันจะเป็นขอบ 16 แล้วก็เป็นลายใบพัดแบบนี้นะครับสีขาวหายากนานๆจะมาทีตัว High เนี่ยผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าหาโคตรยากนะครับบอกได้คำเดียวว่าหาโคตรยากเพราะว่าตอนเป็นป้ายแดงราคามันอยู่ที่ 789,000 ค่อนข้างจะบอกคำเดียวว่าแพงนะฮะราคาป้ายแดงโคตรแพงนะครับซื้อเอาติดรุ่นท็อปรุ่นเริ่มต้นได้เลยนะครับราคานี้ซื้อเอาติดรุ่นเริ่มต้นได้เลยนะครับมันก็เลยออกมาน้อยนะครับหน่วยงานก็ไม่ค่อยใช้กันเพราะว่ามันเกินงบดุลของเขานะครับแต่มันก็มีมาให้เห็นเรื่อยๆแหละนะครับบางหน่วยงานเขาก็ใช้กันเหมือนกันสำหรับตัวท็อปนะเอาไปให้ผู้บริหารระดับสูงไม่เชิงว่าผู้บริหารระดับสูงเรียกว่าตำแหน่งพวกหัวหน้างานอะไรพวกนี้เขาก็จะใช้ตัวท็อปกันนะครับแต่ถ้าผู้บริหารเนี่ยเขาจะใช้อัลติสเขาใช้แคมรี่กันแล้วแต่หน่วยงานนะครับ ข้อดีของตัว High ตัวท็อปสุดนะฮะก็คือ มี keyless ให้ นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับเนี่ยมันจะเป็นดงดำบ้างนะเพราะว่ารถเนี่ยทุกคันเพิ่งเข้ามาวันนี้เพิ่งลงเทรลเลอร์มานะครับมาทั้งหมด8คันแต่ประกอบด้วย Vios 4คันแล้วก็ Altis 4คันนะครับเนี่ย Altis ก็ลงมาใหม่เหมือนกันมันก็จะมีฝุ่นเพราะเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเดี๋ยวพาไปดูก่อนภายในนี่นะฮะพวงมาลัยนะครับเบาะนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction เบาะของตัว High ตัวท็อปสุดเนี่ยภายในเนี่ยจะเป็นสีดำแดงแบบนี้แล้วก็เบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำแดงเหมือนกันนะครับมีจอ touch screen ให้เรียบร้อยนะครับมีกล้องถอยให้แอร์ออโต้เรียบร้อยเกียร์ CVT แบบ7 speed นะครับพร้อมกับรีโมทที่เป็น keyless แบบนี้ปุ่ม Push Start นะครับแล้วก็ระบบ Traction Control นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Vios รุ่น High เป็นแบบนี้นะครับคันนี้ดูเลขไมล์ 93,000 โลคุณผู้ชม เลขไมล์ 93,000 โลสำหรับ Vios รุ่น High ตัวท็อปสุดนะครับ หายากๆแบบนี้คุณผู้ชม ราคาเนี่ยไม่เกิน 399,000 แน่นอนผมการันตี เพราะว่าขายอยู่ประจำโฉมนี้รุ่นนี้นะฮะ ราคาไม่เกินนี้หรอกนะครับ 399,000 ก็จะผ่อนอยู่สักประมาณ 6,800 นะฮะ แต่ถ้าเกิดราคาเจ้านายผมใจดี ขายในราคา 389,000 มันก็จะผ่อนอยู่ 6,600 สวยๆเลยคุณผู้ชมได้รุ่นท็อปสุดไปใช้ผ่อน 6,600 แต่ถ้าใครมองว่าอ่ะ 6,000 กว่ามันแรงไปขยับมานี่ไมล์ 82,000 คุณผู้ชม ไมล์ 82,000 โลนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ โอเคฮะมาต่อกันพอดีสายเข้าขออภัยด้วยนะครับ เจ้านายโทรมานะฮะโอเคนะฮะเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมองว่า 6,600 ตัวท็อปสุดมันแรงไปผ่อน 6,600 ผ่อน 6,800 มันแรงไปนี่ ตัวเริ่มต้นใช้ได้เหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันช่วงล่างตัวเดียวกันนะครับทะเบียน 7463 เดี๋ยวพาไปดูภายในสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับนี่นะฮะกุญแจจะมีดอกสำรองมาให้ด้วย 1 ดอกนะครับกุญแจหลักเป็นคีย์ขออภัยเป็นรีโมทนะครับดอกไขแบบนี้กดปลดล็อกรถ ได้แล้วก็ปลดล็อกรถได้แบบนี้กระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนิดนึงนะฮะสำหรับรุ่นเริ่มต้นก็คือตัว J หรือตัว NT นั่นเองนะครับระบบ Traction Control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ Traction Control นะฮะมีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นปลอดภัยแน่นอนนะครับระบบการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะฮะกุญแจนะฮะเสียบเข้าไปนะครับ สตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์ฮะ 82,000 โลคุณผู้ชมไมล์ 82,000 โลแล้วเอา Vios ที่มีความอึดถึกและทนไปขับนะครับบอกได้อย่างเดียวว่าคุ้มค่าดูเบาะนะไม่เป็นริ้วไม่เป็นรอยอะไรเลยสภาพรถสมบูรณ์แบบนะครับนี่โครงสร้างรถทุกคันเกรด A เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาขึ้นหน้าคลิปให้ดูนะครับรถทุกคันเนี่ยเราประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะฮะและทุกคันเราตรวจสภาพรถ274 จุดให้ลูกค้าทุกท่านนะครับมันเป็นเรียกว่ามันเป็นมาตรฐานของรถยนต์มือสองทุกวันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม้เปลี่ยนเครื่องอะไรมาทั้งหลายนะครับเรามี warranty การันตีให้นะฮะขยับมาดูด้านนี้นะฮะทุกคันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าราคายังไม่มาเจ้านายยังไม่ให้เพราะว่ามันเป็นรถเข้าใหม่นะครับคันนี้นะฮะน่าจะราคาพอๆกันนะฮะมันเป็นรุ่น E มันต่างกันยังไงเอามาดูนะครับเห็น ด้านหน้าไหมมีความแตกต่างไหมผมให้ดูแบบนี้เห็นไหมสิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลยคืออะไรไฟตัดหมอกรุ่น E มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับไฟหน้าแบบเดียวกันเป็นฮาโลเจนนะครับกันชนด้านหน้าสีดำเป็น no black ฝั่งนี้สีดำด้านนี่คือข้อแตกต่างระหว่างรุ่น J รุ่น NT กับรุ่น E ที่เป็นตัวกลางนะครับคันนี้เป็นสีขาวไม่รู้สึกว่าเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าไมล์จะประมาณสักแสนนิดๆนะแสนหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็นปี 17 นะครับเป็นรถสีขาวปี 17 ราคาเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะไม่แรงน่าจะอยู่ประมาณสัก 9,000 นะครับหรือไม่ก็เต็มที่เลย 339,000 ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับถ้าเกินนี้ผมไม่ขายอ่ะผมพูดตามในคลิปนี้เลยถ้าราคาเกินนี้ผมไม่ขายนะครับเอาไปเลยเนี่ยสูงสุดคือ 339,000 ราคาไม่เกินนี้แน่นอนนะครับแต่ผมก็มองว่าเจ้านายผมน่าจะขายอยู่ประมาณ 329,000 เพราะว่าเป็นปี 17 และเลขไมล์ข้ามแสนนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 329,000 แล้วก็เอาไปฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,600 เท่านั้นสำหรับ Vios รุ่น E มันจะมีรถเนี่ยเดิมๆเดี๋ยวเราต้องล้างขัดสีมันจะมีความลงความเหลืองของ สิ่งสกปรกอะไรมาอยู่บ้างนะครับนะสำหรับรถที่มันยังเข้ามาใหม่และยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้กุญแจไม่รู้ไปไหนอาจจะไม่ได้สตาร์ทให้ดู นี่แล้วเป็น ภายในเป็นสีเบจด้วยคุณผู้ชมอ้อยกุญแจอยู่นี่ ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ 112,000 โลคุณผู้ชมกับรถปี 17 รถ 6 ปีนะแล้วก็เป็นรุ่นที่ ภายในเป็นสีเบจด้วยใครชอบภายในสีเบจสว่างสว่างและข้างนอกรถเป็นสีขาวตอบโจทย์แน่นอน Vios ทุกคันรับรองว่าทนทายาทนะครับเราขึ้นชื่ออยู่แล้วนะสำหรับ Toyota Vios อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนะครับ ก็คือไม่มีปัญหาจุกจิกนะปัญหาจุกจิกน้อยนะครับผ่านการ maintenance สูงมาตลอดพวกนี้สบายใจได้เลยนะครับขยับมาอีกคันหนึ่งทะเบียนนี้ ทะเบียนสวยด้วยนะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยมันเป็นรุ่น J นะหรือรุ่น Entry นะแต่ทีเนี้ยในระบบของผมมันลงว่าเป็นรุ่น E นะครับแต่ผมมองว่าเขาน่าจะลงผิดนะครับคันนี้ก็ไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆเหมือนกันนะครับ4990นะครับรุ่น J ไมล์แสนต้นๆราคาก็อยู่ประมาณนี้ไม่ข้ามนี้แน่นอนคันนี้ผมเดาไว้เหมือนกันเจ้านายผมน่าจะขายอยู่ประมาณ 319,000 เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นราคา 319,000 เหมือนกันทะเบียน 4990 เนี่ยคุณผู้ชมข้ามมาเอาคันนี้ดีกว่าไหมถูกไหมคันนี้ไมล์ 82,000 โลราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้แหละผมเดาไว้ไม่น่าผิดพลาดไปจากนี้ตามประสบการณ์ที่ขายแต่ Vios ขายแต่ยาริสมานะครับไม่เกิน 329,000 สำหรับ 2 คันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราขยับมาเอาคันไมล์น้อยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นใครติดต่อมาก่อนนะครับโทรก่อนจับจองก่อนได้สิทธิ์ลดไมล์น้อยไปก่อนนะครับคันนี้ผมไม่เจาะรายละเอียดเยอะแยะมากมายแล้วกันก็ผ่อนอยู่ราวๆเดียวกันนะครับ2รุ่นมันคล้ายๆกันผมดูกันชนด้านหน้าแล้วมันน่าจะเป็นรุ่น J มากกว่ารุ่น E ในระบบน่าจะลงผิดพลาดไปนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งในเรื่องของราคาเนี่ยผมยังไม่ได้แจ้งเจ้านายผมยังไม่ได้แจ้งมาว่าสรุปแล้วแต่ละคันเท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวผมจะ ลงไว้ให้ในหน้าคลิปหรือว่าถ้ามันลงไม่ทันเนี่ยผมจะใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปกดดูข้างล่างได้เลยหรือถ้าใครสนใจคันไหนทะเบียนตามนี้ผมแพนกล้องให้ดูทุกคันเลยนะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับ7463นะครับ Vios 1.5 J หรือ Entry นะครับไมล์ 82,000 โลนะครับทะเบียนนี้นะฮะและคันนี้นะ 1.5 รุ่น E ปี 17 นะครับทะเบียน 2969 นะครับและคันนี้ 1.5 รุ่น J เหมือนกัน 4990 นะทะเบียนตามนี้ตัวท็อปสุดทะเบียน 6860 นะครับใครสนใจคันไหนแคปหน้าจอมาแล้วส่งมาหาผมที่เบอร์ 366287 นะครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูได้ หรือว่าโทรมาหาสอบถามได้เลยว่าสนใจคันไหน เดี๋ยวผมแจ้งราคาไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ราคาเนาะแต่ถ้าเกิดได้ราคาแล้วผมจะลงไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปให้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 2 ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวยังมีอีก 8 คัน Vios อีก 8 คันนะ รุ่น High เนี่ยรู้สึกจะมาอีกประมาณ 4-5 คันเลยนะครับ มีตัว High มาให้เลือกรับชมแล้วคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นอย่าพลาดกดติดตามไว้นะครับ กดหัวใจไว้นะครับ กดไลค์ไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมนำมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีก 8 คันข้างหน้านะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 2 ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย เดี๋ยวรอชม EP ที่ 3 กันสำหรับวันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ